พี่น้องกินขนมจีนกันแซ่บพี่น้อง นี่น้ำยาขนมจีน น้ำยาป่าเนาะ ก็มีกับนี่กับขนมจีนนะพี่น้อง ข้าวปุ้นเนาะ คนลาวก็เอิ้นเนาะ อันนี้มีผักกับพี่น้อง แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาๆ พี่น้อง กินนำกันเด้อ <laughs> สวัสดีสบายดีพ่อพี่น้อง นี่ต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้อง วันนี้กินขนมจีนแซ่บๆ พี่น้อง วันนี้ นี่พี่น้อง ขนมจีน แล้วก็มีน้ำยาป่านะพี่น้อง ขนมจีนก็คือข้าวปุ้นเลยเนาะ โอ้ เหี่ยบ่ ข้าวปุ้นเนาะ คนลาวเพิ่นเอิ้นเนาะ นี่พี่น้อง ใส่ถาดนะ ตักใส่นี่นะ ถาดมัน ใส่จานมันหน่อยพี่น้อง ใส่ถ้วยบ่ทัน นี่พี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง มีผักบุ้ง ก็มีผักอีตู่เนาะพี่น้อง ผักอีตู่ ผักบัวละพาเนาะ ผักอันน้ำยา บ่แม่นเนื้อ เนื้อข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง มีผักอีตู่ หากะปิเลยท่าน มีเลยพริก
มีบ่
จักหาเบิ่ง มีก็มี บ่มีก็คือบ่มี เด้อ เด้อ นี่พี่น้อง ใส่ถาด น้ำยา ใส่ลูกชิ้นนะพี่น้อง แล้วก็น้ำยาปลาทูเนาะ บ่มีตีนไก่มานี่ ตีนไก่เบิดตลาด มา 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 แซ่บๆ มีเหรอ บ่มี มา นั่งอยู่พุ้นบ่ นั่งอยู่พื้นบ่ บ่ปงอยู่เทิงพี้ มันสูงโพด เด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมูเนาะ ลูกชิ้นเนื้อ
เอาบ่ปีอันเดียวนะ
มา เอาไว้ก่อน
อ่ะครับ
แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องป้องปายสองฝั่งไทยลาวเฮาพี่น้อง กินข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ขนมจีนเนาะ คนไทยเอิ้นขนมจีน คนลาวเอิ้นข้าวปุ้น เวียดเอิ้นหยังอันนี้ เวียดเอิ้นหยัง เวียดเอิ้นหยังข้าวปุ้น
จักแล้ว เราจนไปอยู่นำเวียดเลย จนไปเวียดพุ้นละ
มาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เด้อ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ข้าวปุ้นยามแลงพี่น้อง เข้ากันเดี๋ยวกินข้าว ข้าวปุ้นเนาะ แซ่บๆ พริกกะปิ ข้าวพริกน้อยเดียว
แล้วบอกนั่นเดียว บอกกะปิในเดียว
เฮ้ยบ่หมดดอกมันเข้มจำลาย จำลายก็เข้มกะปิ พี่น้องพริกกะปิ เข้มในกะปิทำดี
เขาเอาทำใส่กะปิ
ฮะ กะปิกับปูแน่เขาทำผสมกันหลายแนว กุ้งทำผสมกันตั้มได้ตั้มได้มันจะเป็นแบบนี้ แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ข้าวปุ้นข้าวปุ้น อ๋อสดน้ำก่อนพี่น้อง มันจานน้อยโพดพี่น้อง ก็เลยบ่ได้สดน้ำใส่ได้บ่หลายเนาะ ทานผัก ผักบัวละพานำใส่แล้ว มาเลยพี่น้องแซ่บๆเผ็ดๆน้ำยา น้ำจีนเข่งหนึ่งคนเข่งละ20เลยเนี่ย พอป่ะท่านเอาอีกแล้วมันพอ เข่งมันไงพี่น้อง หอมเปรียงใส่อีกจับไง มัดจับหนึ่งนะ เอาอีกเลือดทานครับเอง อยากตักเอาอีกนี่ได้ในถ้วยนี่ตักเอาไหม
เอาหมด
ยังบ่หมด
ยังบ่หมดอยู่
เดี๋ยวยันหมด โอ้พี่น้องสองจานเลยพี่น้องจานที่สองแล้วเด่น เติมจานที่สองทันทียังบ่หมดอยู่จานเดียว โอ้พุ่นน่ะ ใส่ถั่วงอกพี่น้อง นี่ถั่วงอกเนาะ ใส่หลายบ่ได้จานมันน้อย ก็มีผักบุ้งก่อน มีผักอีตู่คนไทยเอิ้นหยังผักอีตู่ ใบแมงลักบ่ ใบแมงลักแม่นบ่ ใบแมงลักที่คนไทยเพิ่นเอิ้น นี่ใบแมงลักผักอีตู่บ้านเฮาเอิ้นเนาะ
มันหอม
ใส่แกงกบแกงเขียดคักแล้วพี่น้องเอ้ยผักอีตู่ สุดยอดแล้วผักอีตู่ขาดผักอีตู่บ่ได้ได้แกงกบแกงเขียดเด้เนาะ ขาดเพิ่นแล้วบ่แซ่บแล้วนะ โอ้จานนี้แห่งหลายพี่น้องเต็มถาดเต็มจานเลยบัด นะ หมดอยู่บ่เนาะบัด <laughs> ฮ้อนๆพี่น้อง หาเก็ดแล้วหนึ่งนี่คุณนายแม่เพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ๆเลย หายังครับ จานแล้ว พริกกะปิก่อน <laughs> บีบลายทันบ่นี่กระปุกนึงอีกแม่นบ่ทัน
ทุกเดียวนั่นแหละ
กระปุกลายก็มีอีกแม่นเด้อ อ๋อเดี๋ยวเอาไป บ่มีแล้ว
บ่มี
มีนะ น้ำมันไปบ่ทั่ว ไอ้ถ้วยน้อยโพด <laughs> จานน้อยโพด มาพี่น้องแซ่บๆ เต็มถาด <coughs> เต็มจานใหญ่ๆพี่น้อง ผักเต็มถาดพี่น้อง ผักกินกับเยอะแยะเลยพี่น้อง มาเลยทานกะปิพอแล้วนะ <laughs> มันนั่น ควันพริกโลด เอาไหมท่าน หัวเถาะ คำใหญ่พี่น้อง เอาน้ำยามัน <coughs> นี่พี่น้อง ผักเต็มถาด โอเคเนาะพี่น้อง จบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย